ปิดฉากตลาดหุ้นไทยในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดัชนีเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสองจุดหนึ่งห้า จากระดับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้าสาม จุด มาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดจุดศูนย์หก จุด ล่าสุดในวันที่ ห้า เมษายน ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องมาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าจุดห้าสาม จุด นักวิเคราะห์หลายคนบอกว่าสาเหตุที่ดัชนีหุ้นปรับตัวลดลงแรง เพราะเป็นการปรับฐานครั้งใหญ่ หลังจากดีดตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องตลอด สาม เดือนที่ผ่านมาขณะเดียวกันก็มีความกังวลเรื่องมาตรการควบคุมค่าเงินบาทจะออกมาเซอร์ไพรส์นักลงทุน จึงมีการกระหน่ำเทขายหุ้นออกมา และคงเป็นเพราะบทเรียนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มาตรการสกัดเงินทุนไหลเข้า กดดันดัชนีตลาดหุ้นไทยเหลือต่ำกว่า ห้าร้อย จุด ยังคงอยู่ในความทรงจำของนักเก็งกำไรทุกคน เริ่มเข้าสู่ในไตรมาสที่สองของทุกปี บรรยากาศการลงทุนจะเริ่มซบเซา และปีนี้ก็มีทิศทางเช่นเดียวกัน ซึ่งเลขาธิการสมาคมนักวิเคราะห์หลักทรัพย์สมบัตินราวุฒิชัยมีมุมมองว่าหลังจากเทศกาลวันหยุดสงกรานต์ผ่านมา นักลงทุนน่าจะกลับเข้ามาในตลาดหุ้นไทยอีกครั้ง
ภาพรวมตลาดยังมองภาพที่ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนกลยุทธ์ลงทุนในช่วงนี้เนื่องจากว่า เอ่อ พี อี ฐานเนี่ยยังค่อนข้างสูงอยู่นะครับ เราก็ยังบอกว่า เอ่อ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ย คงเป็นหุ้นนะครับ แล้วอาจจะแบ่งจัดสรรเงินบางส่วนนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาใช้ในการ trading นะครับ เพราะว่า เอ่อ ถ้ามองภาพ เอ่อ หลักๆเนี่ยตอนนี้การเก็งกำไรในส่วนของหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยยังมีมากอยู่นะครับ ถ้าไม่มีพอร์ตในส่วน trading เลยเนี่ยโอกาสชนะตลาดคงยากนะครับ ถ้าดูเทรนด์ตลาดนะครับ หลังจากตรงนี้ไปเนี่ยผมคิดว่า เอ่อ ตลาดเราเนี่ยยังน่าจะอยู่ในช่วงการปรับฐานอยู่นะครับ เพราะว่า เอ่อ การขึ้นมาค่อนข้างจะเร็วและแรงนะครับ จนทั้ง พี อี เราขึ้นไปถึงตั้ง สิบเจ็ดถึงสิบแปด เท่าเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่สูงผิดปกตินะครับ เพราะฉะนั้นในระยะสั้นเนี่ยโอกาสที่จะต้องปรับฐานคงยังจะเกิดขึ้นได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่า เอ่อ จากตรงนี้ไปนะครับ การปรับฐานตรงนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรที่รุนแรงนะครับ เพราะว่าถ้ามองภาพตลาดยาวๆเนี่ย อี พี เอส growth ของตลาดเราอยู่ที่ประมาณสัก เอ่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะที่ตัว เอ่อ จี ดี พี growth นะครับ เราก็อยู่ในช่วง ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองภาพตลาดยาวๆ สมมุติว่าตลาดเทรดได้ประมาณสัก สิบหก เท่า พี อี เนี่ยนะครับ สิ้นปีเนี่ยยังไงเราก็ยังเห็นประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย อยู่
เลขาธิการสมาคมนักวิเคราะห์หลักทรัพย์ยังเชื่อว่าปัจจัยที่เป็นตัวชี้นำทิศทางตลาดหุ้นไทยหลังเทศกาลสงกรานต์ยังเป็นปัญหาเศรษฐกิจในยุโรปโดยเฉพาะประเทศไซปรัสและมองว่ามูลค่าการซื้อขายตลาดหุ้นไทยจะกระเตื้องขึ้นได้รวมทั้งเกาะติดตัวเลขเศรษฐกิจไทยหรือ จี ดี พี ว่าจะยืนเหนือระดับร้อยละ สี่จุดเก้า หรือไม่ ขณะที่ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมหวังว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยสิ้นปีนี้มีโอกาสแตะที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดได้เพราะมีปัจจัยสนับสนุนหลายเรื่อง เช่น เศรษฐกิจไทยจะเติบโตในระดับร้อยละ สี่จุดเก้า และความสามารถในการทำกำไรเติบโตร้อยละ ยี่สิบ ยกเว้นจะมีปัจจัยใหม่ๆที่เข้ามากดดันอย่างรุนแรง และดัชนีในช่วงนี้น่าจะยืนอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดได้
ในระยะกลางแนะนำผู้ลงทุนว่าผมขอให้จับตาสภาพทางเศรษฐกิจยูโรโซนเป็นสำคัญก่อน อันที่สองก็คือตรวจเช็คว่า จี ดี พี ของไทย ศักยภาพการเติบโตของบริษัทจดทะเบียนยังเป็นไปตามเป้าหมายนะครับเราคิดว่า จี ดี พี โต สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดยังเป็นเช่นนั้นอยู่เนี่ยในระยะปานกลางก็อาจจะไม่ต้องกังวลเยอะเพราะว่าที่สุดแล้วหุ้นอาจจะสามารถสูงได้มากกว่าเดิมนะครับเพราะว่า โตปีนี้นักวิเคราะห์บอกว่าจะไปได้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ ถ้า จี ดี พี ดี บริษัทจดทะเบียนกำไรดีโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยครับ